หลังจากได้เปิดตัวในงาน อี ซี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับ Honda ซี บี หนึ่งพัน ตัวใหม่ แล้วก็ล่าสุดนะครับได้มีการประกาศว่าจะเข้าสู่กระบวนการผลิตจริงๆแล้วนะครับ Honda คันนี้นะครับมีชื่อพ่วงท้ายว่า Hornet ครับซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ของทาง Honda โดยก่อนหน้านี้นะครับมี ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet และ ซี บี ห้าร้อย Hornet ที่เปิดตัวในตลาดสากลรวมไปถึงประเทศไทยเราไปแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ครับก็จะถึงคิวของ ซี บี หนึ่งพัน Hornet กันสักทีรถรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับขุมกำลัง สี่ สูบเรียงความจุ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ครับ มาพร้อมกับโช้คหน้าหัวกลับ เอส เอฟ เอฟ บี พี ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับจากแบรนด์โชว่าระบบเบรกจากนิชชินครับ แล้วก็ในรุ่น ซี บี หนึ่งพัน เอส พี Hornet ที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานเหล่านี้ให้อัปเกรดขึ้นอย่างแน่นอนครับ คาดว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับจะมีการเปิดตัวเวอร์ชันผลิตจริงออกมา แล้วก็จะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ ส่วนประเทศไทยเราจะมีการทำตลาดด้วยหรือไม่ ต้องมารอติดตามกันครับ